สบายดีทุกคน พบกับข้าพเจ้าอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เฮามีสาระดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับฟังนำกันเนาะ และหลายคนเคยสงสัยบ่ว่า เวลาที่เฮาอัปโหลดวิดีโอของเฮาเนาะลงช่อง YouTube แล้วคุณภาพของวิดีโอนั้นเนาะมันต่ำ มันบ่ชัดเจนและมันมีความเบลอเนาะ ซึ่งมื้อนี้เฮามีเทคนิคและทิปดีๆที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมเนาะ เอาเป็นว่าเฮาไปเบิ่งนำกันเลย สำหรับขั้นตอนทำอิฐ ให้เฮาเข้าไปที่โปรไฟล์ของช่อง YouTube ของเฮา ซึ่งเฮาสังเกตเห็นด้านขวามือ หลังจากนั้นให้เฮาเลือกไปที่การตั้งค่า แล้วให้เฮาเลือกเอาการอัปโหลด หลังจากนั้นให้เฮาเลือกเอาตัวทำอิฐ คุณภาพการอัปโหลด ดังที่เฮาเห็นอยู่ในรูปภาพ เฮาจะเห็นว่ามันจะมี สามร้อยหกสิบ พิกเซล สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล และ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าแนะนำให้เลือกเอาเป็นคุณภาพสูงสุด หลังจากนั้นให้เฮาติ๊กออก เพียงเท่านี้เฮาก็สามารถอัปโหลดวิดีโอลงช่อง YouTube ของเฮาที่มีคุณภาพสูงได้แล้ว เอาเป็นว่าเฮาไปเจอกันในคลิปต่อไป